สวัสดีละครับทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเขาสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทางด้าน YouTube ครับ พาพี่น้องมา พาเสียวัด มาหาเลาะเบิงรถครับ รถดำ ดำได้อยู่หน่อยพี่น้อง
ดำได้ดำได้
ฮะ
ดำได้
แต่ว่าประตูปิดบ่ได้
ขับไม่ได้
อะไรนะ
เกียร์ก็เกียร์
โอ้โห ได้ป่ะนี่ ยางเก่าครับ ยางเก้า ขอบ 20 ดูคัสซีก่อน โอ้ เกียร์ลือป่ะนี่
เซฟข้าง
โอ้ เซฟข้าง
สวยอยู่ สวยอยู่ พื้นดำก็สวยอยู่
ฮะ
พื้นดำ
อุ้ย อุ้ย โอ้ ลื่นเนี่ย
พื้นดำสวย สวยเลย
ฝาดำ พื้นเพิ่งเปลี่ยนใหม่ป่ะ น่าจะเปลี่ยนได้สักพัก ส่องแท้
ลองครับพิจารณาครับ นี่เลยบ้าน
อันนี้ราคาเปิดมาอยู่ที่ 36 นะครับ ป้ายบุรีรัมย์ เอ้ย เครื่อง HO7D ครับ อันนี้อยู่ที่อะไรนี่ เชียงกง จาจื้อครับ จาจื้อบุรีรัมย์ โอ้ มีรถเยอะอยู่เหมือนกัน หลายเดือนครับ เอา อันนี้เป็นเชียงกง เชียงกงไทยปะ จาจื้อเชียงกงบุรีรัมย์เนี่ย ยางเก้า แล้วแหนบหลังคือหลายแท้ โอ้
ช่วงท้ายที่ตัวยานี้ประกอบกันพบกัน มาตรฐานเลย
ดูแหนบ
ราคาได้จากไหนแค่นั้นเลย
ก็ โอ้ หม้อแบตเลย หม้อแบตใหม่ปะนี่ หม้อแบตใหม่ปะนี่ อันนี้แต่ว่าเกียร์ยังทำอยู่ ยังไม่เสร็จนะครับ เอาอยากได้ก็คง โอ้ เปิดดูเครื่องวะ อันนี้กำลังจะมาใส่พอดี มันเป็นไรนะช่าง ช่างครับ
เกียร์มันค้างครับ
เกียร์มันค้างเหรอ แล้วทำ กำลังจะทำพอดี กำลังจะใส่พอดีเลย
ครับ
โอ้ เอา เดี๋ยวช่างประกอบก่อน เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ย สั่งแล้วนี่ใส่เกียร์พอดีเลยนี่
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองนี่
ถ้าใส่เกียร์นี่ มันใส่ได้เลยป่ะครับ
เดี๋ยวต้องลองมืออีกเทียครับ
บ่โอ้
เกียร์ก็สวยเนาะ เกียร์นี่5 เกียร์หรือ6 เกียร์
หาครับน่าจะหาเกียร์
อ้าว
หาเกียร์หาเกียร์นี่เริ่มเกียร์ว่างป่ะครับ
หาเกียร์เดินนะ
หาเกียร์ด้วยนะโอเคนะครับเดี๋ยว ช่างกำลังจะประกอบนะครับ
เกียร์ออก
แสดงว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออกมาเนาะ นี่ มันเป็นรอยอยู่ โอ้เอา
สิบล้อมันมีไฟเลย
เดี๋ยวค่อยลองดู เอายกหัวดูหน่อยครับ ดูเครื่องหน่อย มีน้ำตาไหลไหม <laughs> ต้องยกสองใช่ไหมครับ โอ้ยเบาๆเบาๆ อุ้ยสาม แหม โอเค เครื่องนี่เป็น HO7D ครับ195เนาะ6สูบ อันนี้ แต่ยังไม่ได้ฟังเสียงนะครับ อาการน่าจะเคยมีแท่นเครื่องขาด น่าจะเคยมีแท่นเครื่องขาด เพราะว่าใบพัด
เนี่ย
ปัดขาง
เกียร์ใหม่ๆนี่
ฮะ
เกียร์ใหม่ๆแท่นเครื่องใหม่ๆ
เออใช่ไหม เออโอ้เดาแม่นขนาดปะ <laughs> ว่าเป็นสร้าง
แท็กซี่ KL 340หัวน้ำใหญ่ดีอยู่
ฮะ
หัวน้ำแบบใหญ่ดิ
บ่ กันหมอน้ำใหญ่กับเครื่องแห้งแบบ
ก็ ระบายความร้อนได้ไวกว่ากัน
กินน้ำมันไรก็เก่า
กินน้ำมันทำเก่าเดี๋ยวจะตีน
บ่
ตีนนักกับเบิดหลาย
ต่อได้เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
ปั๊ม power ด้วย
มีแอร์ป่ะนี่
แอร์
ช่างครับมีแอร์ไหมนี่
ความแอร์บ่มี
ไม่มีแอร์มาสั่น เดี๋ยวช่างกำลังทำการใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ใส่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตึงๆโป๊ะนะครับลองกอง <laughs> ไม่ใช่ลองเครื่อง <laughs> เดี๋ยวจะลองเครื่องครับ ในราคาที่เปิดมา36นะครับเราจะต่อเอาอยู่ที่สัก25
ไม่ต้องต่อเยอะ ต่อ25ก็พอ
เอาใส่แบตเตอรี่เสร็จนะครับทำการลองหน่อย
อันนี้นะฟังเสียงก่อน ว่างเกียร์ว่างไหมอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมา
เอาลองครับ วันนี้พาเสียวัดมา พาเสียวัดมาเบิ่งครับ โอ้ ครั้งเดียวเลยเหรอ ไม่ธรรมดานะนี่ แต่ว่าดังมันแบต ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ตั้งรอบเครื่องขึ้นอีกไหมรอบเครื่องเบาเกิน
แบตหมดแล้วนี่
แบตหมดแบตหมด
ไหลอืด ไหลอืด ยังค้างอยู่เลยเกียร์นะ เกียร์ยังค้างครับ <laughs> เกียร์ยังค้างอยู่ โอ้ จะ ได้ไหม ฮะ เอาหาเกียร์ยังไม่เจอครับเกียร์ติด